สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรือใบนะคะ พบกันในห้อง Tarot Therapy ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ชื่อว่า วิธีรับมือกับความไม่แน่นอนในชีวิตนะคะ ทิปก็มีหน้าไพ่ให้เลือกทั้งหมดสามภาพเช่นเดิมนะคะ ให้ทุกคนตั้งสมาธิ แล้วก็เลือกภาพหน้าไพ่ที่รู้สึกดึงดูดพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ผู้ที่เลือกหน้าไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ ในหัวข้อ Pick a Card วิธีรับมือกับความไม่แน่นอนในชีวิตนะคะ ก่อนอื่นทิพย์ขอดูเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณอยู่นะคะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ เรื่องที่คุณพบเจอคือเรื่องอะไรคะในช่วงนี้ ในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงของการที่คุณรอคอยคำตอบ หรือรอคอยผลของการคาดหวังอะไรบางอย่างอยู่นะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังหรือคุณร้องขอเนี่ย มันใช้ระยะเวลานานมากนะคะ เลยทำให้คุณไม่แน่ใจว่าคำตอบที่คุณจะได้นั้น หรือผลลัพธ์ที่คุณจะได้นั้นจะไปในทิศทางที่ทำให้คุณสมหวังหรือเปล่านะคะ คุณรอคอยอะไรที่มาปรับเปลี่ยนชีวิตของคุณให้มีความแตกต่างจากเดิมนะคะ ในใจลึกๆอะค่ะ คุณภาวนาให้คุณได้รับสิ่ง ที่ดีคำตอบที่ดีสำหรับคุณนะคะ แต่มันดูนิ่งเกินไปทำให้คุณ ไม่แน่ใจว่าจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ยังช่วย คุ้มครองหรืออวยพรในสิ่งที่ดีให้คุณอยู่หรือเปล่านะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาของการรอคอยจริงๆค่ะ รอคอยมานานแล้ว แล้วมันยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนจริงๆสักทีเลยนะคะ อันนี้คือพลังงานที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณอยู่ณช่วงเวลานี้นะคะ ไปนะคะ เรามาดูตามหัวข้อของเราเลยนะคะว่า แนวทางที่คุณจะรับมือนะคะ กับ ความไม่แน่นอนในชีวิตนะคะ ไม่ว่าการรอคอยของคุณนะคะ ผลออกมาจะเป็นยังไง คุณจะมีวิธีการรับมือกับความไม่แน่นอนที่อาจจะเกิดขึ้น วิธีการรับมือกับสิ่งที่ ไม่ได้เป็นดั่งใจที่คุณคาดหวังอย่างไรบ้างนะคะ The Star Five of Pentacles แล้วก็ Ace of Swords ค่ะ วิธีการรับมือของคุณนะคะ ก็คือ การ เปิดใจยอมรับ ในสิ่งที่ คุณอาจจะไม่ได้สมหวัง นะคะ เข้าใจหรือมีมุมมองอะไรต่างๆนะคะ กับการที่คาดหวัง ของคุณอยู่นะคะ อย่าทำให้ โอกาสต่างๆที่คุณคาดหวังนั้นนะ มันสูญเสียพลังงานไปเนื่องจากการนึกหรือการย้อนถึงเหตุการณ์เดิมๆที่คุณ คาดหวังหรือว่าผิดหวังจากตรงนั้นไปนะคะ สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ปิดกั้นให้กับตัวคุณ แล้วก็มองหาโอกาสนะคะ หรือการยอมรับว่าเหตุผลที่ได้เกิดเรื่องราวเหล่านั้นน่ะ มันมีอะไรอยู่เบื้องลึกเบื้องหลังหรือเปล่า หรือมองดูว่าสิ่งไหนนะคะ ที่คุณจะสามารถก้าวข้ามกับความเสียใจ บางทีในเบื้องหลังของความเสียใจหรือความผิดหวังที่คุณคาดหวังอยู่นั้นนะ มันอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่นะคะ เพื่อบ่งบอกว่าคุณจะต้องพัฒนาหรือปรับเปลี่ยนตัวเองยังไง หรือว่ามันอาจจะเป็นวิธีการชี้นำทางให้คุณไปสู่เส้นทางที่มันใช่ของคุณนะคะ บางอย่างคุณอาจจะ กำหนดหรือบังคับให้ทิศทางไปเป็นแบบนั้นจนลืมมองว่า สิ่งนั้นมันเหมาะสมกับคุณไหม สิ่งนั้นมันคือความตั้งใจของคุณจริงๆหรือเปล่า คุณอาจจะไปผิดเส้นทางที่เป็นของคุณจริงๆ แต่จักรวาลอาจจะนำพาเรื่องราวความผิดหวังเสียใจเข้ามาเพื่อเบี่ยงเบนหรือทำให้คุณเข้าสู่จุดหมายในสิ่งที่ จะทำให้คุณสำเร็จหรือเป็นเส้นทางของคุณจริงๆก็ได้นะคะ ลองเปลี่ยน มุมมองนิดนึงหรืออะไรบางอย่างนะคะ ถ้าปิดหูปิดตาไปได้ เอ่อ เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองบ้างนะคะ อย่ารับฟังเสียงของ สิ่งแวดล้อมหรือรอบข้างมากเกินไป หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ สิ่งที่จะทำให้คุณนะยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงความไม่แน่นอนได้ก็คือการ เลือกฟังสัญชาตญาณของคุณนะคะ กรอบระเบียบกฎเกณฑ์หรือค่านิยมบางอย่างของสิ่งที่อยู่รอบข้างอะบางทีมันอาจจะมีผลกระทบ ต่อจิตใจของคุณก็ได้ การฟังเสียงเหล่านั้นมากเกินไปนะคะ จะทำให้คุณหลงทางแล้วก็บั่นทอนกำลังใจของคุณก็ได้นะคะ มาตรฐานของมาตรฐานของสังคมที่มีอยู่กับสิ่งที่คุณเป็นหรือทิศทางของคุณนะมันอาจจะย้อนแย้งกัน มันอาจจะขัดแย้งกันก็ได้ แต่เมื่อคุณเอามาตรฐานเหล่านั้นนะคะ มากดดันตัวเอง ว่าจะต้องสำเร็จในระดับนี้ถึงจะเรียกว่าสำเร็จ จะต้องมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ถึงจะเรียกว่าสำเร็จนะคะ บางทีสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คุณเครียดแล้วก็กังวลนะคะ ทำให้การใช้ชีวิตไม่ได้มีความสุข เพราะฉะนั้น แนวทางนะคะที่จะทำให้คุณ ยืดหยุ่นหรือ มีมี ทักษะในการที่จะ รับมือกับความไม่แน่นอนในชีวิตคือการฟังเสียงสัญชาตญาณของตัวเองนะคะมองถึงจุดหรือเป้าหมายของตัวเองนะคะว่าจริงๆแล้วคุณต้องการอะไรซึ่งมันอาจจะแตกต่างจากสังคมที่คุณเป็นอยู่อาจจะแตกต่างจาก สิ่งแวดล้อมหรือค่านิยมที่เขาว่ากันมาก็ได้นะคะคุณมีทิศทางเป็นของตัวเองคุณมีรูปแบบชีวิตหรือจะต้องพบเจอบทเรียนเป็นแบบฉบับของตัวเองนะคะอย่าได้ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะแล้วเอามากดดันตัวเองสิ่งนี้จะทำให้คุณแบบ เอาชนะเรื่องราวความไม่แน่นอนในทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณได้นะคะไม่ว่าตอนนี้นะคะคุณจะเจอเหตุการณ์อะไรอยู่หรือคิดหรือมีความกังวลอะไรอยู่นะคะทิพย์คิดว่าคุณมีรูปแบบหรือมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวคุณนะคะทิพย์อยากให้คุณได้มองเห็นสิ่งนั้นแล้วก็ก้าวไปตามเส้นทางที่มันใช่ของคุณนะคะบางสิ่งบางอย่างอย่าได้เอานำสิ่งแวดล้อมหรือสังคมรอบข้างอะมากดดันตัวคุณเองเลยนะคะในท้ายที่สุดทิพย์คิดว่าคุณจะสามารถ พบเจอเส้นทางที่มันเป็นของคุณจริงๆและสิ่งนั้นจะทำให้คุณมีความสุขและสงบสุขในชีวิตได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่รับชมรับฟังเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกหน้าไพ่ใบที่สองนะคะในหัวข้อ Pick a card วิธีรับมือกับความไม่แน่นอนในชีวิตนะคะ ก่อนอื่นทิพย์ขอดู ว่าช่วงนี้นะคะมีอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะมีเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณนะช่วงนี้นะคะ มันมี บางคนนะคะเข้ามาในชีวิตของคุณแต่เขาอาจจะหวังผลประโยชน์หรือมีอะไรที่แอบซ่อนอยู่ในตรงนั้นนะคะ เอ่อมา ชักชวนให้คุณลงทุนหรือยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างว่าการลงทุนนี้จะนำมาซึ่งความ มั่นคงซึ่งความอุดมสมบูรณ์มาสู่คุณนะคะแต่ทิพย์คิดว่าตัวคุณเองอะมีความสงสัยในคนคนนี้อยู่นะคะหรือว่าในบางครั้งคุณรู้สึกว่า งานที่คุณกำลังทำอยู่อะ มันใช่ งานที่เหมาะสมกับคุณจริงๆไหมเออรู้สึกว่า สูญเสียความเป็นตัวเองรู้สึกว่าไม่ได้เป็นตัวเองรู้สึกว่าไม่ได้ทำงานตามความชอบหรือความสนใจของตัวเองสักเท่าไหร่แต่สิ่งนี้ก็ยังคงดำเนินไปอยู่นะคะเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คุณนะสามารถหล่อเลี้ยง ชีวิตของตัวคุณเองแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายเป็น สิ่งที่จะทำให้คุณในชีวิตคุณมันดำเนินต่อไปได้นะคะ แต่คุณก็มีความรู้สึกลึกๆอะค่ะว่าจริงๆแล้ว มันไม่ได้เติมเต็มคุณค่าอะไรบางอย่างในตัวคุณจริงๆนะคะ ไม่แน่ใจว่าช่วงนี้คุณมีพลังงานแบบนี้หรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นภาวะของการเริ่มแบบ มีการตั้งคำถามกับตัวเองนะคะว่า คุณยังอยากที่จะ ทำงานนี้ต่อไปไหม คุณทำงานนี้เพื่ออะไรนะคะ มันจะมีคำถามแบบนี้เข้ามาก็ได้นะคะ หรือว่าการที่จะลงไปลงทุนอะไรกับใครอะคุณก็เริ่มสงสัยว่ามันมันเป็นข้อมูลที่มีความเป็นจริงไหม จะมีการโดนหลอกโดนโกงอะไรพวกนี้ไหมนะคะ มีความสงสัยในการที่จะได้มาซึ่งเงินทองหรือความสำเร็จของตัวเองนั่นเองค่ะ เรื่องราวที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณณช่วงเวลานี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าคุณมีพลังงานนี้หรือเปล่านะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูตามหัวข้อของเรานะคะว่า วิธีที่จะ รับมือกับความ ไม่แน่นอนในชีวิตนะคะ วิธีการรับมือของคุณ รูปแบบไหนค่ะ Four of Wands The Empress แล้วก็ Ace of Wands ค่ะกิ๊บคิดว่าในข้อความนี้นะคะ มันสอดคล้องกับพลังงานเมื่อสักครู่นี้เหมือนกันนะคะ คุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่มีความตั้งใจที่อยากจะให้คนในครอบครัวหรือการสร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้กับตัวเองจริงๆนะคะ คุณมีความคาดหวังว่าหาก คุณได้พบเจอ งานที่เหมาะสม งานที่เป็น รางวัล หรืองานที่ใช่ของคุณจริงๆอะจะนำพาซึ่งความอุดมสมบูรณ์และความมั่งคั่งมาสู่ตัวคุณ แต่ว่าเมื่อไหร่นะคะที่คุณไม่ได้เจองานงานนี้หรือมีความสงสัยในตรงนี้มันเลยทำให้คุณไม่ได้มีพลังใจหรือมีพลังที่จะทำงานขนาดนั้น มันจะมีความสงสัยอยู่เรื่อยๆอะค่ะว่ามันมันใช่ งานที่ถูกต้องที่ใช่ของตัวเองหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นในข้อความที่ขึ้นจากตรงนี้นะคะ วิธีการที่คุณจะรับมือกับความไม่แน่นอนในชีวิตนั่นก็คือ คุณต้อง ตั้งใจในการทำงานทุกบทบาทหน้าที่ที่คุณได้รับผิดชอบค่ะ แล้วก็มีความชัดเจนให้กับตัวเองจริงๆนะคะว่า สิ่งไหนที่ใช่หรือไม่ใช่สำหรับคุณ คุณต้องเลือกให้ได้ค่ะ ไม่ใช่ว่ารับทุกงานเพื่อที่จะหล่อเลี้ยงหรือทำให้ คุณ มีเงินเพิ่มเติม มีเงินมากขึ้น แต่บางทีมันบั่นทอนความรู้สึกภายในใจของคุณ สิ่งนี้มันก็จะทำให้คุณอะไม่ได้ก้าวเข้าสู่เป้าหมายของคุณอย่างแท้จริง แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะ คุณมีความชัดเจนกับตัวเองว่าคุณเป็นคนแบบไหน ต้องการมีชีวิตแบบไหน ต้องการทำงานแบบไหนนะคะ เมื่อคุณชัดกับตัวเองมากพอนะคะ มันจะเป็นเส้นทางแล้วก็เป็นแนวทางอะพาไปสู่ความสำเร็จของคุณได้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นความไม่แน่นอนที่จะเกิดขึ้นแต่เมื่อไหร่นะคะ คุณชัดเจนกับตัวเองว่าคุณเป็นใครนะคะ คุณมีจุดเด่นอะไร คุณมีจุดด้อยอะไร รู้จักตัวเองให้มั่นคงมากพอนะคะ ไม่ว่าปัญหาใดๆเลย คุณจะสามารถ ผ่านความท้าทายที่เข้ามาได้เสมอนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ พร้อมที่จะสู้เพื่อทำให้ครอบครัวมีความสุข พร้อมที่จะสู้เพื่อที่จะทำให้ความอุดมสมบูรณ์และมั่งคั่งเข้ามาสู่ตัวคุณเองนะคะ แต่สิ่งที่จะทำให้คุณรับมือได้จริงๆ ก็คือคุณต้องรู้จักตัวเองจริงๆ ว่าคุณชอบและเป้าหมายของคุณคืออะไร อันนี้ง่ายๆเลยนะคะ ให้คุณลองไปทบทวนจริงๆค่ะ ว่าคุณอยากทำงานแบบไหน อยากมีชีวิตแบบไหน สิ่งนี้จะเป็นแนวทางนะคะ ทำให้คุณน่ะ วางแผนแล้วก็ดำเนินชีวิตไปตามนั้นได้ง่ายๆเลยนะคะ ลองลองทำดูนะคะ อยากให้ลองทำจริงๆ หรือบางทีคุณอาจจะมีแผนการอยู่แล้วนะคะ แต่ช่วงนี้อาจจะ สับสนนิดนิดหน่อยนะคะ ในในการที่จะเลือกเส้นทางอะไรบางอย่างนะคะ ก็ขอให้คุณมั่นใจเข้าไว้อะค่ะ ว่าคุณมีพลังงานของความสำเร็จอยู่แล้วนะคะ ก้าวไปให้ถึงจุดหมายที่คุณมีมีอยู่นะคะ ไม่ว่าเรื่องราวความไม่แน่นอนอะไรจะเกิดขึ้น ทิพย์คิดว่าคุณจะผ่านพ้นแล้วก็ ไปพบเจอกับความมั่งคั่งในที่สุดอยู่แล้วค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่รับชมรับฟัง เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกหน้าไพ่ใบที่สามนะคะ ในหัวข้อ Pick a Card วิธีรับมือกับความไม่แน่นอนในชีวิตนะคะ ทิพย์ขอดูเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณณช่วงเวลานี้ก่อนนะคะ ว่าจะมีอะไรเชื่อมโยงกับ การรับมือความไม่แน่นอนหรือเปล่า หรือว่าณช่วงเวลานี้คุณมี ความท้าทายอะไรที่เกิดขึ้นอยู่บ้างนะคะ ณช่วงเวลานี้นะคะ คุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเกิดขึ้นนะคะ มีหลายอย่างนะคะที่ทำให้คุณต้องคิดวางแผนในเรื่องอื่นๆในมิติอื่นๆในชีวิตของคุณด้วยนะคะ ต้องปรับเปลี่ยนระบบปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณนะคะ คิดว่าเรื่องนี้คุณน่าจะมีการเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานแล้วแหละนะคะ แต่สิ่งที่คุณกำลังคิด อยู่นะคะ คิดก็คือมันน่าจะมี ปัจจัยอื่นๆนะคะ ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ การความอยู่ใกล้ชิดกับคนรักหรือความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันอาจจะ ห่างหายกันไปบ้างนะคะ หรือมีการเปลี่ยนแปลงช่วงเวลาที่การ ที่ทำให้ความสัมพันธ์มันมีความเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะ คุณก็พยายาม balance นะคะ เรื่องระหว่างการงาน ความสำเร็จในเรื่องของการงาน การเติบโตในเรื่องของการงาน กับความรักความสัมพันธ์ ของคุณนะคะ balance ในสองเรื่องนี้นะคะ ความรักเรื่องที่ว่านี้อาจจะเป็น ความรักในเชิงของครอบครัวพ่อแม่หรือว่าอีกอย่างก็อาจจะเป็นคนรักในนั้นก็ได้นะคะ คุณกำลัง รับมือกับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องสองเรื่องนี้อยู่นะคะ ว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ อันนี้คือเรื่องราวที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ไม่แน่ใจว่าเกิดเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นกับคุณหรือเปล่านะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูตามหัวข้อว่า วิธีที่คุณจะสามารถรับมือกับความไม่เปลี่ยนแปลงในชีวิตคือเรื่องไหนคะที่จะทำให้คุณก้าวข้ามผ่านความท้าทาย ไม่ว่าเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นแล้วคุณสามารถรับมือกับสิ่งสิ่งนั้นได้ค่ะ The World The Chariot แล้วก็ Four of Wands ค่ะ จากพลังงานเมื่อสักครู่นะคะ เมื่อไพ่ขึ้นแบบนี้ทิพย์คิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มีการเดินทางบ่อยมากนะคะ แล้ว แล้วบางทีอ่ะ มันจะต้องเปลี่ยนทั้งเรื่องของการงานความมั่นคงที่มันเติบโตขึ้นนะคะ ทำให้คุณต้องห่างหายห่างห่างไกลจากบ้านจากคนรักนะคะ อยู่บ่อยๆนะคะ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณอยู่เสมอนะคะ แต่ทิพย์คิดว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ความไม่แน่นอนอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ คุณสามารถรับมือกับมันได้อย่างแน่นอน เพราะมันเคยเกิดขึ้นกับคุณบ่อยครั้งแล้วนะคะ ถ้าคุณสังเกตดีๆนะคะ สิ่งที่จะทำได้ก็คือคุณต้อง ถ้าคุณมีความ ซื่อสัตย์และมั่นคงในความสัมพันธ์จริงๆ ไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงใดๆจะเกิดขึ้น ความห่างเหิน ความห่างไกลใดๆจะเกิดขึ้นนะคะ ทั้งมิติของการงานความสำเร็จและความสัมพันธ์ ก็จะยังคงมั่นคงแล้วก็เติบโตไปในทิศทางที่ดีได้อยู่นะคะ ถ้าคุณมีความ ซื่อสัตย์แล้วก็มีความชัดเจนนะคะ อันนี้คือวิธีที่คุณสามารถที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่มันจะจะเกิดขึ้นเสมอสำหรับชีวิตของคุณนะคะ แค่คุณซื่อสัตย์แล้วก็มีความจริงใจ มีความชัดเจน มีความมั่นคง ในความรักความรู้สึกของคุณค่ะ ไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงใดๆ ความไม่แน่นอนใดๆเกิดขึ้นในเรื่องของการย้ายถิ่นฐาน การเดินทางของคุณนะคะ ความรักความมั่นคง ความสัมพันธ์ของคุณก็จะยังแน่นแฟ้น แล้วก็ยังเป็นปึกแผ่น เป็นความรักที่มันดีและส่งเสริมซึ่งกันและกันอยู่ ถ้าคุณมีความซื่อสัตย์อยู่เสมอนะคะ มีความจริงใจต่อกันนะคะ เออมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันแบบนี้ คุณเป็นคนที่ ปกป้องและช่วยเหลือครอบครัวอยู่เสมอนะคะ เป็นคนที่รักจริงอยู่เสมอนะคะ พลังงานเหล่านี้ก็จะทำให้คุณได้รับความรักที่ดี ความรักที่ซื่อสัตย์และความมั่นคงนะคะ ในการไว้เนื้อเชื่อใจกันอยู่ก็จะมีความมั่นคง สะท้อนตอบกลับมาให้กับคุณเช่นกันนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นวิธีที่คุณจะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่แบบ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่ทำงาน การเดินทาง หรือว่าการห่างเหินจากความรักความสัมพันธ์นะคะ ความซื่อสัตย์เนี่ยค่ะ จะนำพาให้คุณผ่านพ้นกับปัญหาอุปสรรค สิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ทิพย์ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ เดี๋ยว ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ